จวงจื่อ เป็นจอมปราชญ์จีน มีชีวิตเมื่อประมาณ 2,300 ปีที่ล่วงมา ตรงกับยุคจ้านกั๋ว ท่านเป็นปราชญ์ใหญ่ ผู้รังสรรค์แนวคิดอมตะที่ถูกจัดอยู่ในสำนักคิดปรัชญาเต๋า เป็นปราชญ์รุ่นหลังเหล่าจือ ผู้รจนาคัมภีร์เต้าเต๋อจิ้ง ได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในสามจอมปราชญ์แห่งสำนักคิดฝ่ายเต๋า จวงจื่อได้สืบทอดและพัฒนาต่อยอดแนวคิดของเหล่าจือ แนวคิดของท่านถูกรวบรวมไว้ในชื่อหนังสือ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับท่าน คือ จวงจื่อ จวงจื่อ ปรมาจารย์ฝ่ายเต๋า ลำดับถัดมาจากท่านเหล่าจือ ประวัติของท่านจวงจื่อไม่มีบันทึกไว้ชัดเจน นักวิชาการจีนบันทึกไว้ว่าน่าจะเกิดในราว 369 ก่อน ค.ศ. และตายในราว 286 ก่อน ค.ศ. จวงจื่อ แซ่จวง ชื่อเดิม โจ้ว ชาวรัฐซ่ง มีชื่อเสียงในการเป็นนักคิด นักปรัชญา และนักเขียน เคยรับราชการตำแหน่งเล็กๆ ดูแลสวนต้นรัก ไม่นานก็ลาออก เป็นปราชญ์ฐานะยากจน แต่มีความสุขสงบใจ มีความเป็นอิสระเสรี ไม่ถูกผูกมัดจากกรอบของสังคมปุถุชน
จ้วงจื่อฝันเห็นผีเสื้อ เป็นเรื่องที่จ้วงจื่อเล่าในหนังสือนั้น นับเป็นเรื่องที่คนรุ่นหลังนำมาอ้างอิงกันมากที่สุดเรื่องหนึ่ง กล่าวคือ ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าฝันไปว่าเป็นผีเสื้อโบยบินไปมาอย่างสบายใจ ไม่มีความวิตกกังวลใดๆ ผีเสื้อตัวนั้นไม่รู้เลยว่ามันคือจ้วงโจว ชื่อเดิมของจ้วงจื่อ แต่แล้วในทันใดก็ตื่นขึ้นรู้สึกว่าตัวคือจ้วงโจว ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเป็นการยากที่จะบอกได้ว่าตนเองเป็นจ้วงโจวที่ฝันไปว่าเป็นผีเสื้อตัวนั้น หรือว่าผีเสื้อตัวนั้นฝันไปว่ามันเป็นจ้วงโจว ระหว่างผีเสื้อกับจ้วงโจวนั้นจะต้องแตกต่างกันแน่ๆ
แนวคิดที่สำคัญ วิพากษ์ระบบการเมืองและสังคมของคนจีนสมัยนั้น นำเสนอแนวคิดอย่างอิสระและลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิต ธรรมชาติ และจักรวาล ใช้วรรณกรรมและเรื่องเปรียบเทียบเพื่ออธิบายปรัชญา
อิทธิพลทางปรัชญา 1. มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาปรัชญาเต๋า 2. ส่งอิทธิพลต่อแนวคิดในเอเชีย โดยเฉพาะจีนและญี่ปุ่น 3. มีอิทธิพลต่อศิลปะ วรรณกรรม และปรัชญาในภายหลัง จวงจื่อถือเป็นหนึ่งในนักปรัชญาที่สำคัญที่สุดของจีน ด้วยแนวคิดที่ลึกซึ้ง อิสระ และท้าทายกรอบความคิดแบบดั้งเดิม เขาได้นำเสนอมุมมองใหม่ ๆ เกี่ยวกับชีวิต ธรรมชาติ และความเป็นมนุษย์ ที่ยังคงทรงอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบัน
จวงจื่อมีทัศนคติที่สนับสนุนมนุษยชาติผ่านแนวคิดที่ลึกซึ้งและก้าวหน้าสำหรับยุคสมัยของเขาดังนี้ 1. การเคารพในความเป็นปัจเจกบุคคล 2. ความเท่าเทียมและการไม่เลือกปฏิบัติ 3. การส่งเสริมสันติภาพ 4. การพัฒนาจิตใจและปัญญา 5. ความเมตตาและการยอมรับความแตกต่าง 6. การอนุรักษ์ธรรมชาติ 7. เสรีภาพทางความคิด ตัวอย่างคำสอนที่สะท้อนแนวคิดเหล่านี้ คนที่เข้าใจความจริงไม่พูดมาก คนที่พูดมากไม่เข้าใจความจริง จงปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และมุ่งค้นหาความสุขที่แท้จริง จวงจื่อนำเสนอทัศนคติที่ก้าวหน้า และเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ โดยเน้นการพัฒนาปัจเจกบุคคล ความเข้าใจซึ่งกันและกัน และการอยู่ร่วมกันอย่างสงบและเคารพซึ่งกันและกัน